สวัสดีครับผมพลกิจศรีสมุทรนาคครับสป100ลูกฟ้าเหลืองนะครับรุ่น100นะครับวันนี้ในนามสมาคมศิษย์เก่านะครับมีข่าวดีจะมาแจ้งทุกท่านทราบว่า เราโรงเรียนของเรานะครับมีอายุถึง142 ปีนะครับย้อนหลังสืบค้นไปเราเป็นโรงเรียนพระราชทานนะครับเราสร้างโรงเรียนที่วัดกลางนะครับตอนนี้ เราทราบมาว่า รัชกาลที่5นะครับท่านทรงพระราชทานโรงเรียนนี้ให้กับพวกเรานะครับเพื่อเป็นคุณูปการให้คนปากน้ำทุกคนนะครับวันนี้โรงเรียนก็เลยคิดว่าอยากจะมีแนวคิดอยากจะตั้งพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับเพื่อเป็นที่เคารพสักการะเป็นที่ความภาคภูมิใจของเรียนว่าโรงเรียนพระราชทานนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องศิษย์เก่าลูกฟ้าเหลืองทุกคนนะครับมาช่วยกันสร้างและสร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่เพราะว่าการสร้างอนุสรณ์สถานหรือพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยสร้างยากมากสร้างกันในชีวิตนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่สนใจนะครับมาร่วมกันสร้างนะครับสามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนสมุทรปราการหรือสมาคมศิษย์เก่าหรือแกนนำทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ